ว้าวเรือออกแล้วนะครับ ไป
สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bear Fuxkrorn Channel นะครับวันนี้นะครับผมมาไกลกว่าทุกครั้งนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ท่าเทียบเรือปากบารานะครับจังหวัดสตูลนะครับอำเภอละงูจังหวัดสตูลนะครับวันทริปนี้ผมจะไปหลีเป๊ะนะครับแล้วก็ก่อนไปชมคลิปนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเนี่ย ต้องเตรียมพร้อมอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะครับถ้าสำหรับคนที่ ฉีดวัคซีนแล้วนะครับสองเข็ม เกินสิบสี่วัน มาได้เลยไม่ไม่ต้อง เอ ที เค นะแต่ว่าถ้าคนที่ฉีดเข็มเดียวหรือว่ายังไม่ฉีดก็ขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าต้องมาตรวจ เอ ที เค ตรงนี้นะครับคนละสี่ร้อยบาทนะครับ เขามีที่ตรวจตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้เขาจะ ดูแลให้หมดนะครับ เดี๋ยว ทีนี้ผมจะ เดินไปวนดูรอบๆนี้นะครับ วันนี้ผมมาออกจากบ้านตีสี่ครึ่งนะครับมาถึงนี่ประมาณเกือบเกือบ เก้าโมงเช้านะครับก็ ตอนผมมาถึงเนี่ยคนไม่ค่อยมีมันก็เลยเร็วนะครับแต่ตอนนี้คนเริ่มเยอะแล้วนะครับคนมาเต็มกันเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่นะครับนี่จะเป็นบรรยากาศที่ที่เขา ขายตั๋วนะครับคือมาตอนแรกก็ต้องมาเอาสัมภาระลงตรงนี้นะครับแล้วก็ไปฝากรถนะครับฝาก ฝากรถเนี่ย น่าจะวันละร้อยครับ เขามีที่ฝากรถให้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในนะครับ นี่คนเข้าแถวตรวจ คัดกรองโควิดนะครับ เข้ามาข้างใน จะมีร้านขายอาหาร
ตรงแผงสีฟ้าฟ้า ซ้ายขวาเนี่ยนะครับจะเป็นรูปที่เขาถ่ายเราตอนมานะครับแล้วก็จะอัดกรอบให้เรานะครับ แล้วก็ให้เรามาดูตอนกลับนะครับแต่เขาไม่ได้บังคับนะครับถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ ด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับแว่นตาหมวกกันแดดนะครับ แล้วก็ เสื้อฮาวายแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีถุงที่ใส่โทรศัพท์กันน้ำนะครับก็มีนะครับ
ผมเข้ามาข้างในแล้วนะครับ นี่ข้างในนะบรรยากาศข้างในครับรอขึ้นเรือนะครับนู่นเป็นเรือของผมนะครับ ข้างหลัง เนาะ ประดำโน่เป็นเรือของผมออกอ่าบ่ายโมงครึ่งเอ้ยไม่ใช่เลยสิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับนี่เป็นบรรยากาศข้างในนะครับ ที่รอเรือรอจะขึ้นเรือ ไปที่เกาะนะครับ นี่กำลังเดินไปขึ้นเรือนะครับ นี่ ถึงเวลาแล้วไปไป
ได้เลยครับ ช้าๆลูก เข้าด้านไหนก็หนอ
โอเค
ลงก่อนเลยครับ
อืม ลงอ่าไปเลือกที่นั่งเลยเลย ว้าว Duduk mana kita? Sini. Heh? Dia laki tak sikit. ครับ อ่ะ เอ นี่เรือออกแล้วนะครับ
ครับตอนออกนี่พนักงานกับเรือเนี่ยก็จะบอกเรานะครับว่าเราจะแวะที่ไหนมั่งนะครับ ก็คือเขาจะแวะที่เกาะตะรุเตานะครับ ส่วนเกาะไข่นั้นก็ว่าตอนนี้คลื่นแรงอันตรายก็ได้ไม่ไปนะครับ
ครับทุกคนตอนนี้เรือแวะที่ เกาะตะรุเตานะครับเขาแวะที่นี่สิบห้านาทีนะครับ แวะให้ลงมาถ่ายรูปครับเข้าห้องน้ำนะครับข้างหลังนี่เป็นห้องน้ำนะครับ นี่ ยังไม่ถึง จุดหมายที่จะไปนะครับ แค่แวะมาลงมาเข้าห้องน้ำถ่ายรูปนะครับเป็นเกาะตะรุเตานะครับ ครับทุกคนก็ ตอนนี้ผมมาถึงที่พักแล้วนะครับเพิ่งมาถึงแบบโอ้โห ออกจากบ้านมาตีสี่นะครับประมาณตีสี่ครึ่งนะครับมาเพิ่งถึงที่พักเนี่ยเวลาตีสองบ่ายสองนะครับ บ่ายสองอู้ ซึ่งมันเพลียมากนะครับคือเดี๋ยว ผมก่อนที่จะมารีวิวห้องนะครับเดี๋ยวผมจะจะ บอก วิธีการมาแล้วก็ ค่าใช้จ่ายคร่าวๆนะครับก็คือผมเนี่ยออกมาจากปัตตานีนะครับ ตีสี่ครึ่งนี่นะครับก็มาถึงที่ท่าเรือปากบาราเนี่ยก็ เวลาเกือบเกือบเกือบเก้าโมงนะครับเกือบเกือบเก้าโมงเช้าแล้วก็คือตอนผมมาเนี่ยคนยังไม่เยอะนะครับมันก็เลยไม่ มันก็เลยแบบ มันไม่เขาเรียกอะไรมันมันง่ายนะมันมันไม่ยุ่งยากมันมันไม่นั่นครับก็ไปซื้อตั๋วอะไรไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็คือมาปุ๊บนี่เขาจะมาถามเลยครับว่าขึ้นเกาะไหมมันจะมีคนเจ้าหน้าที่นี่มาถามแล้วก็เขาบอกเขาแนะนำว่าไปฝากรถที่นู่นฝากรถเนี่ยวันละร้อยนะครับเขาบอกว่าวันละร้อย แล้วก็ฝากรถเสร็จก็ไป คุยเรื่องตั๋วนะครับตั๋วเนี่ย ตั๋วขึ้นเรือสปีดโบ๊ทมาที่เกาะนี่ก็คนละพันสองนะครับ คนละพันสองแล้วก็ค่าอะไรกัน แล้วก็ถ้าคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนนะครับหรือว่าคนที่ฉีดแค่เข็มเดียวต้องไปตรวจ เอ ที เค ก่อนนะครับก็สี่ร้อยบาทมีที่ตรวจอยู่แถวๆนั้นนะครับ แล้วก็อะไรอ่ะแล้วก็อ๋อแล้วก็เขาจะเป็นแบบ ทริปดำน้ำครับก็ ของผมเนี่ยเป็นเหมาลำไปเลยนะครับ สองพันแปดเป็น ไม่มีคนคนนอกนะครับมีเฉพาะพวกผมครับไปก็เป็นเป็นวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็พักผ่อนก่อนน่าจะไปเดินตามหาดนะครับแล้วก็ ส่วนห้องพักนะครับห้องพักเนี่ย คืนละเจ็ดร้อยนะครับที่ผมมาอยู่นี่สตูลไดฟ์นะครับสตูลไดฟ์คืนละเจ็ดร้อยบาท นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวห้องนะครับ ห้องเจ็ดร้อยบาท แบบไหนนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูห้องนะครับเจ็ดร้อยบาทต่อคืนนี่เป็นห้อง ห้องไม้ไผ่นะครับ นี่เข้ามาข้างในก็ประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นที่นอนก็ประมาณนี้นะครับพัดลมก็จะให้สองตัวนะครับเป็น ติดผนังตัวหนึ่งแล้วก็เป็นด้านล่างตัวหนึ่งนะครับ นี่ แล้วก็เหมือนมันก็บรรยากาศก็น่าอยู่นะครับ ก็ข้างในนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้ มี แต่ว่า ข้างบนนี่จะเป็นรูแบบนี้นะครับ ไม่มีหลังคานะครับที่ห้องน้ำนะครับ มีกระจกให้ดูนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนครับผมมีอะไรให้ดูนะครับ อ่าเป็นอาหารมื้อแรกของผมที่เกาะหลีเป๊ะนะครับ ว้าว นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ เอ เอามาจากบ้านนะครับเพราะว่าขี้เกียจเดินไปหา ร้านอาหารนะเพราะว่ามันอยากพักผ่อนนะครับ อยากพักผ่อนก่อนแล้วก็ไปขอชามกับช้อนก็ไม่มีนะครับเขาว่าที่นี่ไม่มีก็เลยไปเอาเนี่ย ไอ ช้อนที่เขาเอาไว้เอาไว้ คนคนกาแฟครับเพราะว่าเขามีบริการกาแฟให้ดื่มฟรีนะครับผมก็เลยไปเอามาจะเอาไปกิน <laughs> แล้วก็ ใส่น้ำร้อนที่เขา ให้ครับแล้วก็ใส่มาในถุงเลยเพราะว่าผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับ ครับทุกคนก็ตอนนี้ แต่งตัวจะออกไปเดิน หาดนะครับไปเดินตามชายหาดแล้วก็ว่าจะไปที่ถนนคนเดินนะครับไปซื้อของกินไปไปดูของฝากแบบนี้นะครับ
รีสอร์ทที่ผมอยู่นี่นะครับก็คือ เดินลงมานะครับตรงไปนิดเดียวก็เจอหาดแล้วนะครับ
นี่ถึงหน้าหาดแล้วครับ เป็นหาดอะไรเอ่ย อืม ว้า เด็กๆเล่นน้ำแล้วนะครับนี่เขาเรียกหาดอะไรวะ นี่เป็นรีสอร์ทที่ผมอยู่นะครับเนี่ยสตูลไดฟ์ รีสอร์ทนะครับ อยู่ใกล้กับ ทะเลเลยนะครับกับหาดเลย อ๋อดูบรรยากาศนะครับ ตอนนี้เวลา สี่โมงสี่สิบนาทีครับ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีบรรยากาศตอนเย็น นี่ ครับทุกคนนี่ผมเดินมาถึงถนนคนเดินแล้วนะครับนู่นนะครับเขาเขียนว่า Welcome to เกาะหลีเป๊ะ Walking Street นะครับก็ จากผมอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่เป็นอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณสิบนาทีใช้เวลาประมาณสิบนาทีเดินมาเรื่อยๆนะครับแสดงว่าไม่ไกลนะครับ น่าจะไม่ถึงกิโลนะครับฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ผมขึ้นนะครับขึ้นเรือตอนแรกนะครับแล้วก็ผมขึ้นแท็กซี่ไปอยู่ฝั่งนู้นผมพักรีสอร์ทอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่นี่ผมเดินมาเพื่อจะมาเดินหาของฝากที่ถนนคนเดินนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศของถนนคนเดินนะครับ สวัสดีครับทุกคนอ่าสวัสดีหลีเป๊ะวันที่สองนะครับวันนี้ผมจะไปดำน้ำนี่กำลังเรือรออยู่แล้วผมแต่งตัวยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดู ว่า น้ำทะเลที่นี่สวยแค่ไหนนะครับ นี่นะครับทุกคน ด้านหลังนะครับ เรือที่ผมจะไปดำน้ำนะครับ กำลังจะไปขึ้นเรือนะครับ Wah, tak tahu perahu ah. Wow, wow.
เออ นี่ บรรยากาศบนเรือนะครับ ไม่ฟังเนาะ ว้าวเรือออกแล้วนะครับ ไป อืมติ เอ้ย เอ้ยเอ้ย ยะ เอ้ยกลัวไหมกลัวไหม เออเอ้ย เรามาดูนะว่าพี่เขาจะพาเราไป ดำน้ำที่ไหนก่อน
นี่จะเป็นที่แรกนะครับที่เขาพามาดำน้ำนะครับ อ่าก็คือเขาจะพามาจอดกลางทะเลเลยนะครับคือที่เนี่ยผมจำไม่ได้นะครับว่าเรียกอะไรเขาบอกแล้วนะครับแต่ผมจำไม่ได้เอง <laughs> แล้วก็อ่า แล้วก็เขาจะให้เราใส่ชูชีพนะครับแล้วก็ให้ให้แว่นตามาคนละอันแล้วก็ท่อ ที่เอาไว้หายใจนะครับคนละอันนะครับแล้วก็ เรามาดำน้ำนะครับแล้วก็เขาจะพาไปอีกหลายที่นะครับนี่จะเป็นที่แรกที่เขาพามานะครับ เสียดายมากนะครับกล้องถ่ายในน้ำไม่ค่อยชัดนะครับจริงๆมันสวยมากนะครับถ้า ดูด้วยตาตัวเองเนี่ยมันสวยจริงๆนะครับ จะเป็นจุดที่สองนะครับที่เขาพามานะครับก็คือจะเป็นที่นี่จะเรียกว่าเกาะหินงามนะครับซึ่งจะมีหินแบบเยอะมากนะครับหินคือแล้วก็สวยงามมากนะครับที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะจอดให้เรามาแบบถ่ายรูปแค่นี้เองนะครับแล้วก็เดินดูบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดู บรรยากาศบนเกาะหินงามนะครับ จะเป็นบรรยากาศบนเกาะหินงามนะครับ สังเกตดูนะครับ มีหินเยอะมากนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะมาถ่ายรูปกับป้ายนะครับเนี่ย ตรงที่ว่าป้ายเป็นชื่อเกาะนะครับ อ๋อนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ กำลังเดินทางไปเกาะต่อไปนะครับ ก็เกาะต่อไปที่จะไปก็คือเกาะรวีนะครับ ก็จะไปแวะกินข้าวนะครับ สังเกตดูนะครับ ซ้ายมือนะครับ เรือหางยาวเยอะมากนะครับ ก็เกาะนี้คนลงมากินข้าวเยอะนะครับ ถึงเกาะรวีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวตรงนี้นะครับ ก่อนจะไปดำน้ำอีกที่หนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับ เรือหางยาวเยอะมากนะครับ จากนี่ไปถึงนู่นเลยนะครับ เพราะว่าคนมาแวะกินข้าวที่นี่ เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศบนเกาะรวีนะครับ เดินทางกันต่อนะครับ ก็จะไป ที่สุดท้ายนะครับ ก็คือไปดำน้ำที่สุดท้ายนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็น ที่สุดท้ายที่เขาจะพา ไปนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะครับ ของวันนี้นะครับ คนนี้เป็นลูกของเจ้าของเรือหางยาวนะครับที่ที่พวกผมเช่ามาวันนี้นะครับ
อ่าลูกบอลเสียวแน่
ครับทุกคนก็ ตอนนี้กลับมาที่พักแล้วนะครับ ตอนเช้าเนี่ยก็ออกไป เก้าโมงเช้านะครับ เพิ่งกลับมาถึง อ่าเกือบเกือบสี่โมงเย็นเมื่อกี้นะครับ คือ ไปเขาพาไปสามที่ครับ แล้วก็แต่ละที่เราจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้ครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เพราะว่าเราเหมาลำเขาไปแล้วนะครับ ก็ผมเหมาลำเรือไปเนี่ยสองพัน ไอ้สองพันแปดร้อยบาทนะครับ ก็ผมผมไปกันหกคนเด็กสามผู้ใหญ่สามนะครับ คือ เหนื่อยมากนะครับ แต่ว่าก็สนุกนะครับ สนุกมากเหนื่อยมากนะครับ ดูจากคลิปก็น่าจะรู้ว่าเหนื่อย แล้วก็ดูจากหน้าของผมด้วยนี่ก็น่าจะเห็นสังเกตเห็นว่าผมเนี่ยล้านะครับ เหนื่อยมากนะครับ ก็ คืนนี้นะครับ ผมว่าจะจะลองไปดู หาดฝั่งฝั่งถนนคนเดินนะครับ เมื่อกี้ผมถามไอ้ คนขับเรือที่พาผมไปดำน้ำเมื่อกี้นะครับ ว่ากลางคืนจะมีคน โชว์ควงไฟนะครับ ริมหาดนะครับ คืนนี้ เวลาประมาณสองทุ่มผมจะพาไปนะครับ เวลาสองทุ่มแล้วนะครับ อ่าก็คือถ้าจะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับต้องเดินผ่านถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศถนนคนเดินกลางคืนไปเลยนะครับเพราะว่าต้องผ่านทางนี้อยู่แล้วนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับ เห็นข้างหน้าไหมนะครับน้ำทะเลข้างหน้านะครับก็ข้างหน้านั่นแหละนะครับที่ ที่มีคนมาโชว์ควงไฟนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับถึงห้องแล้วนะครับ ก็เป็นทริปที่เหนื่อยที่สุดและตั้งแต่ผมเที่ยวมานะครับ นี่เป็นทริปที่เหนื่อยที่สุดนะครับคืนนี้ก็จะเป็นคืนสุดท้ายที่อยู่ที่หลีเป๊ะนะครับพรุ่งนี้เช้าก็เรือออกประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ ก็ตื่นมาก็น่าจะแต่งตัวกลับบ้านเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าเรือจะกลับแล้วนะครับ นี่ท่าเรือ ตอนนี้เวลาเดี๋ยวดูเวลาก่อน เวลา สิบโมงสี่สิบห้านาทีนะครับนี่คนก็ขึ้นเรือไปแล้วลำสองนะครับนี่ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบแค่นี้นะครับ ก็ก่อนจากไปนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย